สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับรายการ Club Sunday ค่ะ พบเจอกันทุกวันนะคะ เวลาเดิมค่ะ วันนี้อยู่กับดีเจมิวกี้ค่ะ
ดีเจนาน่าค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็มีผู้ชมนะคะ ส่งเรื่องราวเข้ามานะคะ เป็นความรักในรูปแบบหนึ่งเลยค่ะน้องหน้า
ยังไงอะคะพี่มิวกี้
ก็คือเป็นความรักที่แบบเพื่อนแอบรักเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ น่าสนใจมากๆเลยนะคะเนี่ย
เหรอคะอยากรู้แล้วอะค่ะ
และที่เด็ดกว่านั้นก็คือเป็นความรักที่ทั้งสองคนนะคะ ส่งเรื่องเข้ามาในรายการเราแล้วมันบังเอิญเป็นเรื่องเดียวกันค่ะ
เอ้ยจริงเหรอน่าสนใจจังเลยอะค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ทางรายการของเราก็ทำ VTR ความรักในรูปแบบนี้นะคะ แต่เรายังไม่บอกเจ้าตัวเขาเลยนะคะ ว่ามันเป็นเรื่องเดียวกัน เดี๋ยวเราจะเซอร์ไพรส์เขาในรายการนี้เลยอะค่ะ
ค่ะอยากดูแล้วค่ะพี่มิว
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดู VTR กันเลยค่ะ
พรุ่งนี้ดีกว่า
เออพรุ่งนี้ว่างกันไหมอ่ะ
ว่างนะ
เออ
หิวแล้วอ่ะเย็นนี้กินอะไรกัน
ไปกินนมไหม
เออเอาดิ สรุปกินนมกันใช่ไหม
เอาร้านไหนดีอ่ะ
ในซอยพรอะ <laughs> ร้านไหนก็ได้
ก็ได้นะ
เอาปะไปเดินดูก่อน
หิวยังอ่ะไปเลย
เออไปดิปะ
เธอ นี่โทรศัพท์เธอเปล่า เมื่อกี้เห็นเธอลืมไว้บนโต๊ะอะก็เลยเอามาให้
อุ้ยจริงเหรอพอดีเรารีบอ่ะขอบคุณนะ
อ๋อไม่เป็นไรว่าแต่เธออะเรียนอยู่ห้องนี้เหรอ
ใช่แล้วแกอ่ะ
อ่าเหมือนกันเราชื่อฟีฟ่านะแล้วเธอล่ะ
เราชื่อบะหมี่
อ๋อยินดีที่รู้จัก
เหมือนกันงั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะเพื่อนรออยู่
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ อันนี้เราซื้อน้ำมาฝากเดี๋ยวเราไปเตะบอลก่อนนะบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย
เฮ้ยยังไงเนี่ยซื้อน้ำให้กันด้วย
เฮ้ย
เนี่ยใช่เพื่อนปะเนี่ย
จากกันตอนไหนเนี่ยเพื่อนกันไง เด็กห้องเราอ่ะ
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เผลอไปคิดละเมอพอรู้จักก็อยากจะทักทาย พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่นวาย เธอหายไปก็ห่วงเธอแทบตายจะเป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใครดูแลหรือไม่ ก็ไม่รู้เกือบลืมหายใจเมื่อเธอเข้ามาใกล้ๆ แค่เธอยิ้มมาก็สั่นไปทั้งหัวใจอยากจะบอกเธอให้ได้รับรู้ความในใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร จะบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ จะเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงได้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป อยากจะบอกให้เธอได้รู้ใจ ที่จริงก็อยากจะบอกคำนั้นไป แต่กลัวเหลือเกินว่าเธอต้องเสียใจ หากเธอรับไม่ได้
สงสัยวิ่งเร็วไปอ่ะดิเดี๋ยวถอดรองเท้าให้ ค่อยถอดให้ อ่าเดี๋ยวนวดให้ อ๋อ เป็นไงบ้าง
เจ็บเลยอ่ะ
ลองนวดไปเรื่อยๆ
แล้วแหละ
ลอง
เฮ้ยขอบคุณนะ
อ่า
แกเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเลยอ่ะ ถ้าไม่มีแกคงแย่แน่เลยอ่ะ
ไม่ใช่หรอก
ที่ยังไม่รู้คือเธอนั้นคิดอย่างไร
มี
เอาว่าไง
อ้าวมีไปไหนเนี่ย
อ๋อกลับบ้านอ่ะบ้านอยู่ทางเนี้ยแล้วฟีฟ่าอยู่ทางนี้เหรอ
อ๋อเปล่าเปล่าเขาอยู่นู่นก็เห็นหมีเดินมา
อ้าว อ๋อ
ก็เลยว่าจะเดินไปส่งให้แหละ
เฮ้ยไม่เป็นไรเกรงใจ
เฮ้ยไม่เป็นไรก็เพื่อนกันเดี๋ยวเดินไปด้วยกัน
ไกลนะ
ไม่เป็นไรหรอกแค่นี้เองอืม
อ่ะโอเค
ค่ะจบไปแล้วนะคะกับ VTR ความรักแบบเพื่อนแอบรักเพื่อนนะคะ
ค่ะใช่ค่ะเรื่องนี้นะคะก็คงจะเป็นเรื่องที่น่าประทับใจของใครหลายๆคนเลยล่ะค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกนะคะของคนทั้งคู่เลยดีกว่านะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะตอนนั้นนะคะก็รู้สึกจะคุยไลน์กัน แล้ว เขาก็บอกมาว่าเออเราเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเขา แล้วเราก็ตอนนั้นก็รู้สึกนอยๆอะค่ะแต่ก็ไม่เชิงว่าเสียใจแล้ว แต่เราก็คิดว่าเออเป็นเพื่อนกันก็ดีนะแบบ มีอะไรก็จะได้แบบปรึกษากันได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็คุยกันมาเรื่อยๆนะคะ
เออก็ตอนนั้นนะครับ ก็ไปวิ่งกับเขา ทีนี้ช่วงนั้นน่ะ เหมือนเขาจะหกล้ม แล้วเขาบอกว่าเออขาเขาแพลง ในใจเราอ่ะ ก็รู้สึกเป็นห่วงเขามาก เลยแบบว่า จะนวดให้เขา พอนวดเสร็จปุ๊บ เขาก็ขอบคุณเรา ว่า ถ้าไม่ได้เราเนี่ย แต่ว่ามันมีคำหนึ่งอะที่ทำให้เราแบบรู้สึก ไม่ค่อยชอบ เขาพูดขึ้นมาว่าเราเป็น เพื่อนที่ดีที่สุด มันก็นอยแหละแต่ว่ามันก็ไม่เป็นไรอะ อย่างน้อยเป็นเพื่อนกันอะมันก็ยังอยู่กันด้วยกันนาน แล้วก็ ปัจจุบันก็ยังคุยกันอยู่
ค่ะก็ไม่รู้ว่าแกจะฟังอยู่หรือเปล่านะแต่ก็อยากจะบอกไว้ว่า ระยะเวลาที่ผ่านมา ก็รู้สึกดีแล้วก็คือมีอะไรก็แกก็จะช่วยตลอดแล้วก็ไม่เคยทิ้งกันไปไหน ถึงแบบจะมีปัญหาหรือ จะเป็นยังไงแกก็ไม่เคยทิ้งไปเลยอะไรเงี้ยก็อยากจะบอกว่าขอบคุณมาก คือขอบคุณจริงๆที่แบบคอยอยู่ข้างกันมาตลอด
จะฝากถึงผู้หญิงคนนั้นเหรอครับ ก็ ต้องขอบคุณก่อนนะว่า เขาอะก็เคยช่วยเหลือเราเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าการที่เราไปช่วยเหลือเขา ไปก้าวก่ายเรื่องของเขามากเกินไปเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาจะรู้สึกดีหรือรู้สึกแย่ แต่ก็เป็นเพราะว่าเราเป็นห่วงเขาอะ ถึงเวลาเขาเจ็บ หรือมีปัญหาอะไร เราก็อยากจะไปช่วยเหลือเขาอยากปกป้องเขา ก็ อยากให้แบบ ขอให้เขามีความสุขแล้วกัน ถึงแม้จะแบบคุยกันนิดๆหน่อยๆมีอะไรก็ทักมา ถ้าเกิดเขาได้ยิน ผมนะ สุดท้ายก็เราเป็นเพื่อนกันนี่แหละ อาจจะเป็น มากกว่าความรู้สึกมันมากกว่า ก็เพราะว่าเรารู้สึกดี ครับ
ค่ะก็อยากจะฝากถึงทุกคนนะคะว่า ความสัมพันธ์เราไม่จำเป็นต้องเป็นแบบ สามีภรรยาหรือว่าเป็นแฟนหรือเป็นคู่เดทกัน แต่คือการเป็นเพื่อนกันเนี่ยก็ มันยืนยาวกว่าค่ะ
ก็ จะฝากถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ว่า ดูอยู่ หรือใครก็ตาม ก็เวลาที่ เราเจอใครที่แบบว่าชอบ แล้วอยากเป็นแฟน แต่บางครั้งอ่ะ มันผิดหวังหรือสมหวัง ถึงแม้จะผิดหวังเนี่ย มันอาจจะผ่านความทุกข์ไปแล้ว แต่มันก็ยังมีโอกาส ที่จะเจอความสุข ไม่ใช่แบบว่าไปนั่งทุกข์แล้วปล่อยเขาไป มันไม่ใช่ อาจจะเป็นเพื่อนกันได้อยู่ เพื่อนกันก็ดูแลได้เหมือนกัน ปกป้องได้เหมือนกัน ช่วยเหลืออะไรเขาได้เหมือนกัน ก็ ฝากไว้ถึงเพื่อนทุกคนนะครับ หรือพี่หรือน้องก็ตาม เป็นเพื่อนกันเนี่ย มันยาวนาน มันตัดกันไม่ขาดหรอก ถึงแม้จะทะเลาะกันบ้าง ก็เพื่อนนะครับ
บทสรุปนะคะของความรักในครั้งนี้นะคะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องสมหวังนะคะ อาจจะมีผิดหวังบ้างนะคะ ก็คงไม่เป็นไรนะคะ ความรักก็ไม่จำเป็นจะต้องยึดติดกับความสัมพันธ์ที่เรียกว่าแฟนอย่างเดียวนะคะคำว่าเพื่อนเนี่ยก็ให้ความสัมพันธ์แบบนี้กันได้นะคะ ซึ่งมันยั่งยืนแล้วก็ตลอดไปมากกว่าอีกนะคะสำหรับนะคะคนที่มีความรักนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในวัยไหนก็ตามนะคะ ขอให้ใช้สตินะคะในการตัดสินปัญหาต่างๆด้วยนะคะ เพราะว่า จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันต้องใช้สติเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ค่ะ แล้วในค่ำคืนนี้นะคะดีเจนาน่าและดีเจมิวกี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
Now, walk into the club like, what up? I got a big cock. I'm just pumped. I bought some shit from a thrift shop. Ice on the fringe is so damn frosty. The people like,
Damn, that's a cold ass honky.
Rolling in hella deep, headed to the mezzanine. Dressed in all pink, except my gator shoes. Those are green, draped in a leopard mink. Girl standing next to me. Probably should've washed this. Smells like R. Kelly sheets.